ครับสวัสดีนะครับพบกับผมแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมื้อนี้มากินข้าวในห้องนะครับนะบรรยากาศฝนตกแห้งมากเลยครับมื้อนี้นะ แห้งในรอบปีนะแห้งแห้งอีหลีครับทั้งท้องฟ้าทั้งฝนนะ เมื่อวานนี่ก็ฟ้าห้องครึมๆนึกว่าฝนที่ตกก็ชาร์จไฟ ฉายไว้ว่าจะไปจับกบเนี่ยอึ่งมาทำอะไรนะครับภาคใต้มันมีแต่อึ่งยาง ส่วนมากเป็นกบแต่ว่ากบนี่โอ้โหหลายมากหลายอีหลีกบนะครับนะก็ว่าจะไปจับกบแล้วมื้อนี้นะมาครับไปกินตำปลาหมึกสายน้ำกันครับนะ ตำปลาหมึกสายใส่กระปุ่น เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตรับสายก็ได้ครับ ฮัลโหลครับ
ครับผมประสานแจ้งเสไปแล้วครับ
อ๋อ
ปรากฏไปหมดแล้วครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า
ครับครับ มาครับกินข้าวน้ำกันครับมาบัดตำหมึกสายเนาะตำหมึกสายเพชรบรรยากาศฝนตกตกข้างนอกโอ้ตกแห้งมากเลยนะอ๋อเมื่อนี้ก็สิมีเรื่องมาเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องเตือนภัยนะฝากบอกต่อๆกันนะครับนะ การแจ้งความออนไลน์ตำรวจออนไลน์ นะเพื่อว่าเป็นให้เสียลู่เสียไอ้พวกไอ้มิจฉาชีพนะครับนะสิมาเตือนอีกทีหนึ่ง กินไปน้ำบ่อไปน้ำเนาะ ผมเชื่อว่า หลายคนเคยเห็นเพจตำรวจออนไลน์แบบ ช่องทางการแจ้งความออนไลน์ตำรวจออนไลน์ มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น แต่เพจจริง เพจใดก็ไม่รู้ นะครับเห็นแต่เพจปลอม เพจปลอมมันสร้างขึ้นมาอย่าง เพจปลอมมันสร้างขึ้นมาอย่างตำรวจออนไลน์มันสร้างขึ้นมาเพื่ออย่างผมจะเอาฟังนะครับ มันมีเหตุเกิดขึ้นมาแล้ว อดีตทหารเก่าถูกแจ้งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน แกก็โอนเงินไปละจำนวนหนึ่ง บัดนี้บ่พอมิจฉาชีพบอกว่าให้โอนไปใบอีกแหม หลายคนขี้คร้านไปโรงพัก บ่เลยปรึกษาไปปรึกษาตำรวจออนไลน์ครับ ตำรวจออนไลน์ก็แนะนำปั๊บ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 อ้าวคุณต้องโอนเงินจากออกออกจากบัญชีนะโอโอโอเพื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบบัญชีสมุดบัญชีของคุณว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่โอนออกให้หมดเลยนะว่า เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จจะโอนคืนให้อ่า พอใหญ่นั่นก็โอนคืนให้โอนไปให้อิลิโอนไปให้ตำรวจออนไลน์นั่นแหละนี่คือเรื่องจริงนะที่เกิดขึ้นแล้วครับ สรุปแล้วเสียเงินสองต่ออีก แล้วครั้งที่สามอีกอ่าเจ้าที่บอกว่าคุณต้องโอนเงินมาอีกนะอีกขายทองไปหาบาทแล้วบอกแล้วเขาขายทองไปหาบาทแล้ว เราตำรวจบอกให้โอนไปอีกโอนเพิ่มอีกเราก็สิโอนโอนอย่างเดียว ชาวบ้านก็มาห้ามตำรวจก็มาห้ามมาหุ่มเต็มตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยแหละ คือบ่ให้เราคือบ่ให้เราโอนเราตั้งตาสิโอนอย่างเดียวเขาสุดท้ายเขาโทรหาเมียเมียก็ยืนค่ะมึงโอนเลยโอนเสร็จเราเลิกกันสั่นว่า สุดท้ายบ่บ่กล้าโอน ก็เลยได้สูญเงินที่โอนไปแล้วแหละก็เสียไปแล้วเรียบร้อย นอน แจ้งความตำรวจออนไลน์ บอกแล้วมันมีเป็นเพจเป็น เป็นร้อยเป็นพันเพจ แต่มีเพจจริงเพจเดียว <laughs> แต่บ่รู้เพจใด คันบ่เชื่อผมนั่น พิมพ์เข้าไปเบิ่งโลด ใน Facebook ตำรวจออนไลน์มันจะขึ้นมาเต็มเลยนะเฟซเจ้าน่ะ <laughs> พวกนี้มันเป็นแก๊งมิจฉาชีพกันระวังดีๆนะครับนะ ตำรวจออนไลน์ คิดอย่างบ่ออกเมื่อเกิดเหตุ อันดับแรกเลยหนึ่งเก้าหนึ่งครับ หนึ่งเก้าหนึ่งซอยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ รถยางหัวยางแตกเกิดเหตุสามารถได้เบิด สมมติรถรถยางหัวอยู่กลางทางสิโทรหาช่างมามีเบอร์ช่างมารู้เฮ็ดเลยโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยครับ ต้องบอกว่าฝนตกแห้งในรอบปีดิมื้อนี้ อืมเผ็ด ตกงวดที่แล้วนึกว่ามันสิตกซ้ำอีกอุตส่าห์ซื้อปุ๋ยมาใส่สวนปาล์ม ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วผ่านไปเดือนหนึ่งปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่คือเก่าอยู่บ่ละลายซ้ำฝนบ่ตก <laughs> นะครับมื้อนี้น่ะสิละลายแล้วแหละตกแห้งวันนี้ เผ็ด โอ้หลายว่าได้เผ็ด อืม ขอบขนาด อืม อ่า อืม ตำหมึกสายยั่วๆ <laughs> เผ็ด อืม อ่าโอ้เผ็ดครับอีหลี โอเคนะครับคลิปนี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกไปตาก ขอบคุณทุกเมนขอบคุณใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ